โดยปกติประกันโรคร้ายแรงน่ะมันเป็นสัญญาเพิ่มเติม มันเป็นวินาศภัย มันเป็นสัญญาแบบปีต่อปี เบี้ยก็จะปรับตามอายุ เป็นเหมือนกันทุกกรมธรรม์ แต่ในปัจจุบันมีหลายๆบริษัทที่ทำประกันตัวโรคร้ายแรงออกมาชนิดที่เบี้ยไม่ปรับ เบี้ยคงที่นะครับ ครบกำหนดได้เงินคืนครบก็มี เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตก็เช่นกัน เอฟ ดับเบิลยู ดี ก็ทำประกันตัวนี้ออกมานะครับ เป็นประกันโรคร้ายแรงกำหนดชัดเจนว่าชำระเบี้ย ห้า ปีนะ สิบ ปีนะ ยี่สิบ ปีนะ หลังจากนั้นไม่ต้องชำระเบี้ย แต่ยังคุ้มครองโรคร้ายแรงต่อถึงอายุ เก้าสิบ ปีนะครับ เจอจ่ายแล้วก็เลิกกัน หรือไม่เกิดอะไรขึ้นตอนครบกำหนดได้เงินคืนครบนะครับ ดังนั้นประกันชนิดที่เบี้ยไม่ปรับ เบี้ยคงที่อยู่ครบกำหนดคืนครบมีจริงนะครับ